อีเกียบางนาทำพนักงานและลูกค้าป่วนอพยพคนออกจากห้างทำการจราจรติดขัดเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่โกดังเก็บสินค้าผิดปกติโดยส่งเสียงเตือนล่าสุดเปิดให้ลูกค้ากลับเข้าห้างแล้ว พายุหมุนและลูกเห็บถล่มหลายอำเภอสกลนครต้นไม้หักโค่นทับสายไฟฟ้าหลายจุดลมหมุนพัดบ้านเรือนสถานที่ราชการโรงเรียนเสียหายคาดไม่ต่ำกว่าสองร้อยหลังส่วนที่พัทลุงเกิดพายุฤดูร้อน ยี่สิบห้า นาทีพัดหลังคาชาวบ้านปลิวกว่า สามสิบ หลังเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือ รถพ่วงซิ่งฝ่าสายฝนชนรถทหารพรานกลับจากฝึกที่นครศรีธรรมราชถนนสายเอเชียล่องใต้ทหารพลัดตกรถเสียชีวิตหนึ่งนายบาดเจ็บสามนายส่วนที่กำแพงเพชรรถทัวร์สองชั้นเสียหลักตกลงร่องกลางถนนผู้โดยสาร สี่สิบหก คนปลอดภัยคนขับกับเด็กรถบาดเจ็บ
สนับสนุนโดย โออิชิบุฟเฟ่